ค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะเอาล่ะในส่วนของทางด้านตลาดตอนนี้ตัว Set 50 ที่ให้ short ไว้นี้ยังไงต่อทั้งซีรีส์ U แล้วก็ซีรีส์ M นะคะ
ก็ ล่าสุดซีรีส์ U ที่อยู่ที่ 875 จุดนะครับก็
เอ
กั้นใจ hold short
อุ้ย
นะครับผมกั้นใจนะฮะส่วน ตัวซีรีส์ M นะ S50 M20 ล่าสุดอยู่ที่ 880 จุด ก็กั้นใจ hold short เช่นเดียวกันนะครับช่วงบ่ายตลาดยุโรปเปิดก็ร่วงนะฮะเกือบ 1% กว่านะฮะสำหรับตลาดยุโรปแล้วก็ล่าสุดดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็ปรับตัวลดลงเกือบ 1% นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังถือว่าเข้าทางเราอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนต่อไปครับผม
ค่ะตัว short ทั้ง M กับ U นะคะทุนที่ใครตามช่วงหุ้นทิมตานะฮะจังหวะที่ match นะถือต่อไปนะคะในส่วนของฟิวเจอร์ อ้าวถือต่อไปถ้ามันตีขึ้นมาล่ะคะ ทำเสียง
แล้วถ้ามันร่วงลงไปแล้วครับ ฮัลโหลครับพี่ม่อนครับ
เราใช้พี่ตอบไงคะ
ถือครับไม่ต้องกลัวเด้งครับผม
ทำไมอ่ะ
ถ้ามันเด้งอะมันเด้งมานานแล้วครับเพราะว่าไอ้ช่วง 2-3 วันเนี่ยเราปล่อยเขาเด้งไปแล้วแต่เราไม่รู้ตัวว่านั่นน่ะคือการเด้ง
ก็เป็น rebound ไง
นั่นแหละครับนั่นแหละครับเขาผ่านกระบวนการนั้นไปแล้วครับ
จบแล้วเหรอ
จบชุด rebound จบชุดเด้งอะไรของเขาไปแล้วครับ
โอ้จบเมื่อไหร่ยังไงไม่บอกกันเลย
ไม่ต้องบอกครับเพราะว่าเรา short อยู่แล้วไงฮะเรา short อยู่แล้ว
อ๋อของจุ้ย short อยู่แล้วนะคะ
ใช่ก็โฮตามไปฮะ run profit ไปก่อนครับ
ใครที่มีได้กำไรแล้วทนไว้ก่อนใช่ไหม
ทนฮะทน
โอ้ย ทนยังไงถึงจะได้เยอะๆ
คือ ก็ <laughs> อย่าไปเปิดดูบ่อยนะวันหนึ่งเนี่ยเปิดดูครั้งเดียวก็พอนะฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยราคาปิดเนี่ยโดน stop loss เราหรือเปล่านะครับ อีกหนึ่งอันหนึ่งเพื่อให้รู้สึกว่า hold short กันเถอะนะฮะก็คือ หุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าที่เราคุยกันเมื่อเช้านี้
อุ้ยอ่ะ
นะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นลองไปไล่ดูเลยนะครับเขาเพิ่งเริ่มลงแค่นั้นเองแปลว่าอะไรแปลว่า มันยังมีช่องว่างทางด้านล่างเนี่ยให้เขาวิ่งลงได้อีกแล้วถ้าสมมุติว่าหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าลงได้จริง นะครับพร้อมๆกับหุ้นกลุ่มน้ำมันอาจจะชักเริ่มมีส่งสัญญาณอะไรบ้างแล้วนะครับถ้าลงได้จริงหุ้นกลุ่มนี้มัน impact ดัชนีค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย แนะนำให้ทุกท่านสบายใจนะฮะ hold short ไปเรื่อยๆก่อนครับผมไม่ต้องรีบร้อนครับ
หุ้นกลุ่มโรงฟ้าก็มีที่โห short ไว้ก็มีกราฟเอเนจีนะคะ
ใช่
short อยู่
กราฟล่าสุดก็โอ้โหกราฟล่าสุด35 บาทแล้วฮะ low ลงมา low ใหม่อีกแล้ว
short ต่อ short ต่อ
โฮครับเราสายโฮครับผม
แล้วมีอะไรอีกฮะ short โรงไฟฟ้ากราฟบางจาก
ก็
power CKP power กันกุลสี่ตัว short ต่อ
ใช่แล้วก็กันกุลสี่ตัว short ต่อแล้วก็ หุ้นไฟแนนซ์ MTC ก็ยัง short นะตัวที่ short นะครับแล้วก็ล่าสุดวันนี้ที่เราคุยกันตอนเช้าศรีตรังนะฮะลืมแล้วหรือยังใครได้
short
action ไป
โอ้โห
นะฮะล่าสุดศรีตรัง26บาท25ตังค์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาเพิ่งเริ่มนะฮะโฮไปก่อนฮะ hold short ไปก่อนใจเย็นอย่าลืมฮะศรีตรัง stop loss 30 บาทถ้วนครับ
ลึกเลยนะจ๊ะเอ้ยสูงนะจ๊ะ stop loss ขา short WHA หลุดแล้วทำไงต่อ
ครับผม สำหรับ WHA นะฮะล่าสุด3บาท32สตางค์ จุด stop ของเรา นะฮะผมขอเปิดดูโพยของผมนิดนึง นะ WHA เนี่ยนะฮะ stop loss ของเขาอยู่ที่3บาท22นะฮะแต่
อ๋อยังอยู่
trailing stop 3บาท48เพราะฉะนั้น WHA มันมีโอกาสโดน trailing stop แล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆทยอยปิด long กันนะฮะสำหรับ WHA ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ส่วนตัว
ส่วนตัวอื่นๆดูตัวอื่นๆด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอเริ่มต้นด้วย BEM นะฮะ BEM stop เนี่ยยกมาอยู่ที่9บาท75นะครับล่าสุดเนี่ยหลุดมาแล้วนะฮะมาอยู่ที่9บาท65สตางค์เพราะฉะนั้น BEM นะฮะพิจารณาทยอยปิด long ครับ
ค่ะ
นะฮะถัดมาครับ PSL stop เราอยู่ที่4บาท92แต่ว่าtrailing stop เนี่ยอยู่ที่6บาท15 เพราะฉะนั้น
ค่ะ
PSL เนี่ยโดน trailing stop
ค่ะ
นะลด position ฝั่ง long ครับนะหรือถ้าใครอยากจะปิดทำกำไรไปหมดเลยก็ได้เหมือนกันนะครับถัดมา TTA ล่าสุด3บาท30ตังค์ stop loss ของเขาอยู่ที่3บาท24แต่ว่า trailing stop อยู่ที่3บาท40 โดน
ค่ะ
trailing stop เพราะฉะนั้นก็ออกก่อนได้นะครับถัดมา
ค่ะ
AP นะฮะล่าสุด5บาท60สตางค์ stop loss 5บาท60สตางค์โอ้โหต้องบอกว่าปริ่มๆนะฮะสำหรับ AP ก็ต้องเฝ้าติดตามดูนะฮะว่าสุดท้ายจะหลุดหรือไม่หลุด ถัดมา CK ล่าสุด20บาท30นะฮะ stop loss 19บาท60ดูแล้ววันนี้ไม่น่าจะโดนสำหรับ CK
ค่ะ
ถัดมานะครับ KCE นะฮะ หัวลุ่มเยอะมากล่าสุดอยู่ที่20บาท60สตางค์ KCE นะฮะของเรานี่stop loss 18บาท90ครับยังอยู่ค่อนข้างลึกนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือต่อนะครับ วาคุยไปแล้วต่อไปกราฟอัปเดตจุด stop loss นิดนึงนะครับ ครับ stop loss ฝั่ง short นะครับอยู่ที่37บาท25ตังค์แต่ถ้าวันนี้ปิดร่วงแบบนี้นะครับ stop loss จะกดลงมาอยู่ที่36บาท75สตางค์นะครับ
ตบต่อไป
ตัวถัดมา
ค่ะ
BCPG นะฮะล่าสุด15บาท90stop loss ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะยังอยู่ที่เดิมคือ16บาท40ส่วน CK Power นะครับล่าสุด4บาท24 stop loss ฝั่ง short นะครับยังอยู่ที่4บาท40นะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็นกันกุล ล่าสุด2บาท66 stop loss กันกุล2บาท84ยังอยู่ที่เดิมนะฮะไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงสำหรับวันนี้
ค่ะ
ส่วน MTC เมืองไทยแคปิตอลล่าสุด53บาทนะครับ
short ต่อ
stop loss ฝั่ง short โชว์ short ต่อนะฮะ stop ยังอยู่ที่56บาท25ตังค์ครับ
ค่ะ
ครับ
ต่อไป
ส่วนกลุ่มอสังหานะครับอสังหาเริ่มต้นด้วย
ค่ะ
Origin นะฮะล่าสุด5บาท25 stop ของเขา4บาท98นะครับผมส่วนแสนสิริโอ้โหวันนี้ทำท่าว่าจะโดนอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
stop loss ของแสนสิริฝั่ง long นะฮะ81สตังค์ล่าสุด80ตังค์
ค่ะ
มีโอกาสโดนนะฮะ
ค่ะค่ะ
ถัดมาครับสุภาลัยตัวสุดท้ายนะครับโอ้โหพุ่งขึ้นมานะแหวกชาวบ้านเขาเลยนะทั้งที่ดัชนีร่วงเกือบ 2% สุภาลัยล่าสุด16บาท70 สตางค์ครับ
ค่ะ ค่ะ
โอลองต่อไปครับ stop loss 15บาท80สตางค์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเรียบร้อยครับ
ทองคำค่ะคุณจุ้ยดูทองคำให้หน่อยเร็ว
ทองคำยังอยู่ฝั่ง long hold long กันต่อไปนะครับผมล่าสุด 1,775 เหรียญนะฮะ stop loss time frame daily เนี่ยยังค่อนข้างลึกนะฮะคือ 1722 นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยววันศุกร์น่าจะมี trailing stop ให้นะสำหรับทองคำครับ
เป็นหน้าลองอยู่นะฮะ
ครับผม
โอเคได้ค่ะคุณจุ้ยก็ครบถ้วนนะฮะในวิธีการใครที่มี short ทางด้าน future CDU M ถือต่อไป
ครับ
ทนเพราะตาจุ้ยมองต่ำต่อขอบคุณนะจุ้ยนะ
ครับยินดีมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็เป็นรายละเอียดของคุณจุ้ยคุณจรณเวทศักดิ์ศรีผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทคลาสสิกออสซิลิฟิวเจอร์นะคะวิธีการของเขานักทุนก็ไปฟังรายการข้อมูลได้ในช่วงหุ้นทิมตานั่นเองนะคะว่ามีอะไรแบบไหนอย่างไรนั่นเองนะก็จะได้เติมเต็มข้อมูลนะฮะ short ต่อนะฮะซีรีส์ U กับ M นะฮะใครที่มี stop loss ที่908กับ903พี่วันจำได้ละ <laughs> ค่ะเดี๋ยว